เร็วพวกเรารีบไปกันเถอะ น้ำจะท่วมบ้านพวกเราแล้วนะ ฉันกำลังเตรียมไข่ของฉันกลับไปด้วย เร็วครับเร็ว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  ตามผมมาตามผมมาตามผมมาทางนี้เลยครับพี่น้อง ก่อนที่พายุจะเข้า น้ำจะท่วมบ้านเราแล้ว เราต้องรีบออกไปนะครับผม ตามมาเลยตามมาเลย รอด้วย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 รอฉันด้วย ใช่สิถ้าไปตัวเปล่านี่ฉันต้องเอาสัมภาระไปตั้งเยอะแยะมากมายเลย เร็ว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 ตามผมมาตามผมมา เราต้องอพยพประชากรของเราขึ้นที่สูง